สวัสดีครับวันนี้เช้าวัน อาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายนปี 2567 นะครับ ผมอยู่บริเวณริม ปากแม่น้ำบางนรานะครับ บางนราวันนี้มันตีเหยื่อปลอมนะครับ เหยื่อปลอมนี่ตัวนี้เลยนะครับลิ้นบันได ลองดูครับมีตัวไหม นะ เมื่อคืนฝนตกนะครับ นี้ปลาไม่กินเลยไม่ปลาไม่กัดเลย นะครับปลาไม่กัดเลย ลองดูครับว่าจะได้ตัวไหมจะกัดไหม เงียบจังเลยช่วง ทำท่า ถ้าเป็นบริเวณแถวนี้ส่วนใหญ่ก็ พวก ปลาเก๋าอาจจะเยอะ ปลาเก๋าเยอะครับ เก๋าไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ ใช้คันยาวๆแข็งๆนิดนึง แล้วเพราะหินมันเยอะพอมันกัดแล้วมันมุดเลย นะครับมันกัดแล้วมันมุดเลย ออกมา ออกมาออก มา ได้ตัวแล้ว ได้ตัวแล้วเขาคือเก๋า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  เขาคือปลาเก๋า เขาคือปลาเก๋า ปลาเก๋านะครับปลาเก๋าดอกแดง กัดโดนเหยื่อตรงไหนแกกัดไม่โดนเหยื่อดิ ปลาเก๋าดอกแดง ปลาเก๋าดอกแดง ทำไมแกต้องอ้าปากด้วยอ่ะ เนี่ยทำไมต้องอ้าปากด้วย ดูล่ะ ปล่อยนะครับตัวนี้ ยังเล็กพอไปทำนั่นเนื้อก็เหลือนิดเดียว ไปทำนั่นเนื้อก็เหลือนิดเดียว ไป